เฮงเฮงรวยรวยถูกหวยสามตัวตรงเด้อพี่น้อง ประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม ที่จะถึงนี้เนาะค่ะพี่น้อง รวยอย่างเดียวค่ะ รวยโชค รวยลาภอย่างเดียวค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมามื้อนี้ ขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุค่ะพี่น้อง เฮงๆรวยๆเด้อพี่น้อง เช่นเก่าเช่นเดิมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาทำบุญเนาะค่ะ ขอพรเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะ ผู้ใดเห็นคลิปแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญแล้วก็ขอพรไปพร้อมๆกันได้เนาะค่ะ บางเทื่อพี่น้องก็บ่มีเวลาทำบุญเนาะค่ะ เพราะว่าบางท่านก็มีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาก็มาทำบุญนำกัน ถือว่าเจี๊ยบเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะ ในการทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง อยากให้ทุกคนถูกหวยมากด้วยโชคลาภค่ะ ชีวิตเฮามันลำบากเนาะค่ะ สิ่งเดียวที่จะผลักดันชีวิตเฮาไปในทิศทางที่ดี ในทิศทางที่สบายก็คือเงินเนาะค่ะพี่น้อง โชคลาภเฮาได้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเฮาขยันอ่าทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง บุญเท่านั้นค่ะ ที่จะเฮ็ดให้เฮามีโชคมีลาภ ถ้าบ่มีบุญบารมีซื้อให้ตายมันก็บ่ถูกเนาะค่ะเลข ผู้ใดที่ศรัทธาผู้ใดที่มักทำบุญน่าจะรู้กฎข้อนี้ดีเนาะค่ะ บุญและบารมีเนาะค่ะ ที่จะเฮ็ดให้ชีวิตเฮาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเนาะค่ะ โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง สิ้นเดือนนี้เนาะค่ะ จะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ไปทำบุญจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปทำบุญจังหวัดสุพรรณบุรีนำกันเนาะค่ะ วัดเดิมบางเนาะค่ะ ไปขอพรตั้งจิตอธิษฐาน ที่สำคัญก็ไปขอเลขนี่ล่ะพี่น้อง ภาษาบ้านๆเฮาก็ไปหาขอเลขนี่ล่ะ เจี๊ยบเป็นคนที่มักทำบุญบ่พอเนาะค่ะ มักเป็นคนซื้อเลขนำเนาะค่ะ บังเอิญซื้อเลขแล้วมันถูกดู๋ข้อยนะ อืม ข้อยคิดว่าบุญที่เฮ็ดนี่ล่ะ มันเฮ็ดให้ข้อยถูกเลข อย่างที่พี่น้องรับรู้ อย่างที่พี่น้องติดตามนั่นล่ะพี่น้อง บ่ได้มีหยังมากมายดอก ทำบุญขอเลขเป็นปกติข้อย เงินที่ข้อยถูกเลขข้อยเอาไปทำบุญค่ะ ข้อยก็เลยถูกดู๋ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเห็นเด้พี่น้อง ว่าถ้าเพิ่นให้โชคลาภผู้ใดไป สิเอาเงินไปเฮ็ดหยังเพิ่นรู้เบิดนั่นล่ะ โดยเฉพาะคนที่จะเอาเงินไปทำบุญสร้างบารมีนี่ เพิ่นประทานโชคลาภให้คู่มื้อนั่นล่ะ เลขอิหยังก็บ่รู้ ถูกมันคู่มื้อ อืม จักเลขหยังล่ะพี่น้อง คนอื่นเขาถูกเลขเดือนละสองเทื่อ เออ ข้อยนี่ถูกคู่มื้อจักแม่นเลขหยัง ก็อย่างที่เห็นนั่นล่ะ ตามนั่นล่ะพี่น้อง บ่มีหยังค่ะ ชีวิต ทำบุญอย่างเดียวข้อย ข้อยคิดว่าชีวิตมันสั้นพี่น้อง สิ่งเดียวที่เราจะนำไปได้ตอนเราเบิดอายุขัยก็คือบุญนั่นล่ะ บุญบารมีที่เราเฮ็ดเราสร้าง รัฐบาลก็ให้เนาะค่ะงวดนี้ แต่ว่าบางคนก็ถามว่าบ่มีลาว บ่มีน้อย บ่มีเลขนั้นเลขนี้ บ่ บ่มีให้ดอกพี่น้อง ให้รัฐบาลให้มันถูกก่อนเถอะ รัฐบาลนี่ก็ถูกยากพอแรงแล้ว ก็ย้อนสิไปเลขอื่นเนาะ หมู่เจ้าก็ดี ก็ตามนั้นล่ะพี่น้อง แล้วแต่วาระโอกาส ให้ได้ก็ให้ ให้บ่ได้ก็สิอยู่ซื่อๆ บ่ได้คิดหยังมากมาย ผู้ใดที่ให้โชคให้ลาภแล้วมีโชคมีลาภก็อย่าลืมทำบุญนำเขา ทำบุญสร้างบารมีนำเขาแหน่เนาะค่ะ มันสิได้ถูกนำกันทุกงวด บ่แม่นว่าได้โชคลาภจากเขาไปก็บ่ทำบุญช่วยเขา หรือว่าบ่ โอ้ย เฮาถ้าผู้ใดเอาตัวเลขโชคลาภให้ สำหรับข้อยบ่ ข้อยเลี้ยงน้ำเลี้ยงฮอดหมูกระทะเขาพู้นล่ะ อืม เป็นการให้ทานชนิดหนึ่ง บางคนได้ไปก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะพี่น้อง บ่เลี้ยงเขาบ่พอ ยังทักทักมาขออีก อืม พอเขาบ่ให้ก็บอกเขาบ่มีจิตเมตตา พิจารณาเจ้าของเนาะค่ะ ว่ามีจิตเมตตาให้เขาบ่ บางคนทักมาขอเลขข้อย ข้อยบอกว่าบ่ทันรู้ ก็หาว่าข้อยบ่มีจิตเมตตา โน่นนี่นั่นสารพัด โอ้ย มนุษย์นี่หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง ร้อยพ่อพันแม่เนาะ จักสิว่าจั่งใดล่ะ มื้ออื่นก็เจอเจอกันค่ะ วัดเขาสิงโต ตามวัดต่างๆที่มีบุญสัมพันธ์ก็แวะทำบุญเนาะค่ะ อย่าว่าแต่เงินทำบุญเถาะพี่น้อง เงินเติมน้ำมันแต่ละมื้อนี่ก็หนัก อาทิตย์หนึ่งเติมสี่เทื่อนะพี่น้อง